เปิดสเปครถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก LEAPMOTOR ที่ทาง LEAPMOTOR ยกให้เป็น Dream Car ของคนรุ่นใหม่ ในสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าคูเป้ที่ขับสนุก สำหรับแบรนด์ LEAPMOTOR นะครับ ก็เพิ่งฉลองครบรอบยอดส่งมอบทะลุ หนึ่ง ล้านคันไปหมาดๆ โดยเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ LEAPMOTOR ก็มีสถิติยอดขายเกิน เจ็ดหมื่น คัน ทำลายสถิติใหม่ของรถยนต์กลุ่ม เอ็น อี วี รวมถึงในประเทศไทยนะครับ ก็เพิ่งมีการเปิดตัว suv ไฟฟ้าอย่าง LEAPMOTOR บี สิบ ที่มีการปรับใช้เทคโนโลยีใหม่หลาย ๆ อย่างของทาง LEAPMOTOR นะครับ มารอบนี้ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตคูเป้ในราคาเบา ๆ ของ LEAPMOTOR นะครับ และสำหรับ LEAPMOTOR lafa ห้า คำว่า Lafa มาจากการรวม สี่ คอนเซปต์หลัก ๆ เข้าไว้ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Lifestyle Individual Attitude Free Control และ Trendy Aesthetic ที่จะสรุปให้คำว่า Lafa เป็นรถที่มอบชีวิตที่ล้ำสมัย กับทัศนคติไม่ประนีประนอม อิสระในการควบคุมและสุนทรียภาพที่เป็นตัวของตัวเอง แบบไม่ต้องตามใคร ก็จะออกไปทางคนที่ชอบสไตล์ถนนย่นนะครับ และสำหรับ LEAPMOTOR lafa ห้า นะครับ เราก็เคยเกริ่นหรือว่าเปรยไปคร่าวๆแล้วในช่วงที่มีการเผยโฉมในเมืองมิวนิกเยอรมนี และก็เหมือนว่ารุ่นนี้นะครับ feedback ค่อนข้างดี และมีลุ้นว่าจะมาจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากพระนครยนตรการนะครับ ได้เปรยคร่าวๆว่าจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง LEAPMOTOR ในประเทศไทยปีละ หนึ่ง รุ่นนะครับ โดยปีนี้ทาง LEAPMOTOR ในประเทศจีน มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สาม รุ่นเด่นๆ นั่นก็คือ LEAPMOTOR บี สิบ ที่มีการเปิดตัวในไทยไปแล้วนะครับ LEAPMOTOR ดี สิบเก้า suv ไฟฟ้าระดับ flagship ที่สเปคค่อนข้างจะเวอร์วังหน่อยนะครับ ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยสเปคเต็ม และ LEAPMOTOR lafa ห้า รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตคูเป้ไซส์เล็กที่น่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า ซึ่งทางเรานะครับก็เดาแนวโน้มว่ารุ่นนี้มีสิทธิ์จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยมากกว่าตัว flagship แน่นอนสำหรับแนวทางในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ขึ้นมาของ LEAPMOTOR นะครับ ก็มีการคำนึงรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงาม ในสไตล์ของรถคูเป้ขนาดเล็ก ความสุขในการควบคุมหรือว่าการที่เราขับแล้วรู้สึกสนุกกับมัน ระบบอัจฉริยะรวมถึงเทคโนโลยี เอ ไอ ที่จะยัดเข้ามาในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ และในเรื่องของความสะดวกสบายในห้องโดยสาร ซึ่งสำหรับในส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยฝากระโปรงหน้าที่มีการออกแบบให้มีพลัง มีการปรับ shape ของกันชนหน้าให้ยื่นออกมาเล็กน้อย พร้อมเจาะช่องรับอากาศเพื่อให้สัมพันธ์กับหลัก Aerodynamic ไฟหน้านะครับก็ยังคงเป็นแบบเอกลักษณ์ของแบรนด์ โดยเป็นแบบ Family Style ทรี Segment Headlight แต่มีการปรับรูปทรงของไฟหน้าให้มีความเฉียบคมยิ่งขึ้น ซึ่งสัมพันธ์กับชุดไฟท้าย แอล อี ดี เสริมด้วยไฟ Proud Blue Light รอบคัน หก ตำแหน่ง ซึ่งไฟลักษณะนี้นะครับ จะสว่างขึ้นเมื่อระบบช่วยขับขี่ทำงาน ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบหรูแต่ดูสปอร์ต มี shape มีเว้าระหว่างซุ้มล้อหน้าและซุ้มล้อหลัง มือจับประตูนะครับก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง และกระจกแบบไร้ขอบ ซึ่งรอบตัวรถนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ splitter ชายด้านข้าง diffuser ท้าย หรือแม้กระทั่งในส่วนของขอบหน้าต่าง และกระจกมองข้าง ในส่วนของหลังคานะครับ ก็จะมีการติดตั้ง LiDAR ซึ่งถ้ามาไทยก็น่าจะตัดออกนะครับ และในส่วนของท้ายรถก็จะมีการติดตั้งสปอยเลอร์หลัง โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว รองรับ Smart Key การสั่งงานด้วยโทรศัพท์มือถือ ระบบ เอ็น เอฟ ซี และ Smart Watch ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่ใช้กุญแจแบบรหัสมอร์ส โดยเป็นการเคาะมือจับประตูเพื่อปลดล็อกฉุกเฉิน และรุ่นพิเศษอย่าง Lafa ไฟว์ Ultra นะครับ จะมีการเพิ่มชุดแต่งพิเศษรอบคัน ไม่ว่าจะเป็น Splitter Skirt Spoiler Diffuser เพื่อเพิ่มแรง Downforce การออกแบบดีไซน์ภายในนะครับ มีการ present ว่าเป็นการออกแบบสไตล์ Hyper Ellipsoid Digital Curved Surface ซึ่งวัสดุหุ้มหนังนะครับใช้หนัง Nappa สลับกับ Alcantara ส่วนวัสดุแข็งนะครับ เคลมว่ามาจากซัพพลายเออร์เดียวกับ Mercedes-Benz ติดตั้งไฟ Ambient สองร้อยห้าสิบหก สี เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เป็นแบบ Versatile Passenger Seat และพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ รองรับอุปกรณ์เสริมกว่า สามสิบ ชิ้น ที่จะสามารถ custom ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะพับที่วางโทรศัพท์หรืออื่นๆ ในส่วนของความอัจฉริยะและความบันเทิงนะครับ ก็จะมากับจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ความละเอียด สองจุด ห้า เค ส่วนจอควบคุมนะครับ ให้มาที่ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว พวงมาลัย สอง ก้านมัลติฟังก์ชัน ซึ่งการทำงานของระบบต่างๆ ภายในห้องโดยสารนะครับ มีการประมวลผลโดยใช้ชิป Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า พร้อมซอฟต์แวร์ L Moto โอ เอส สี่จุดศูนย์ Plus ซึ่งส่วนนี้นะครับเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามีการจับมือกับค่ายไหนหรือว่าเป็นการพัฒนาจาก LEAPMOTOR เองนะครับ โดยระบบต่างๆของ LEAPMOTOR Lafa ไฟว์ นะครับ ก็ทำงานร่วมกับ เอ ไอ อัจฉริยะ รองรับการจดจำเสียงผู้ขับขี่ และการสนทนาผ่านเสียง ซึ่งอีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นของ LEAPMOTOR Lafa ไฟว์ นะครับ จะเป็น Leap Motion Sticker โดยเป็นปุ่มทางลัดเพื่อกำหนดฟังก์ชันได้เอง เหมือนกับตัวของ mg im6 แล้วก็ mg im9 เวอร์ชันจีนนะครับ ที่เราเคย present ไป ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นเทรนด์ของรถจีนช่วงนี้ด้วยมั้งครับ เนื่องจากฝั่งของฉางอานดีพอนะครับ ก็เหมือนจะติดตั้งปุ่มนี้เช่นเดียวกัน ติดตั้งลำโพงระดับ High-End สิบสอง ตัว พร้อมอัลกอริทึม เอ ไอ Acoustic และฟีเจอร์คาราโอเกะส่วนตัว บุฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงกว่า ห้าสิบ ตำแหน่ง และกระจกกันเสียง โดย Leapmotor Lafa ไฟว์ นะครับ เคลมว่าการกันเสียงของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ อยู่ในระดับเดียวกับ suv ไฟฟ้าราคาหลักล้าน หลังคากระจกพาโนรามิกขนาด หนึ่งจุดศูนย์สอง ตารางเมตร พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า อัตราการบังแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างของเบาะที่นั่งนะครับ เป็นโครงสร้าง เจ็ด ชั้น พร้อมระบบระบายอากาศและการทำความร้อน และผ่านมาตรฐานการรองรับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสูงสุดของ อี ยู น่าจะเป็นรูปแบบเดียวกับ Leapmotor บี สิบ นะครับ ส่วนเรื่องของพื้นที่เก็บของนะครับ ให้มาที่ ยี่สิบห้า ตำแหน่งรอบคัน ซึ่งด้านท้ายนะครับ สามารถจุสัมภาระได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะ ส่วนในเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็มากับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหล่อเย็นด้วยของเหลวแบบ เซเว่น in วัน ประสิทธิภาพสูง ซึ่งก็อาจจะคนละแบบกับ เซเว่น in วัน ของทาง Chery นะครับ โดยมากับมอเตอร์พละกำลัง สองร้อยสิบห้า แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหลัง ระบายความร้อนด้วยน้ำมันนะครับ โดยทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้ใน หกจุดสี่ วินาที มีเทคโนโลยี วี ซี ยู และ เอ็ม ซี ยู ในระดับ Flagship ซึ่งจะเร็วกว่าระบบดั้งเดิมถึง ห้า เท่าในการตอบสนอง นอกจากนี้นะครับยังมี แอล เอ็ม ซี ที่จะช่วยควบคุมเรื่องของการออกตัวและการเคลื่อนไหวแบบบูรณาการ รองรับโหมด Launch Control สำหรับการเร่งความเร็วสูงสุด ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็เหมือนจะยังไม่บอกความจุ แต่เคลมระยะทางไว้ที่ ห้าร้อยสิบห้าถึงหกร้อยห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จเร็วจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบแปด นาที และรุ่นท็อปนะครับจะมีการเพิ่มชิปในเรื่องของระบบขับขี่อัจฉริยะ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้าศูนย์ สำหรับแพลตฟอร์มโครงสร้างของ Leapmotor Lafa ไฟว์ นะครับ มีการใช้แพลตฟอร์ม Leap สามจุดห้า เช่นเดียวกับ Leapmotor บี สิบ และมีการ balance น้ำหนักแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ซึ่งช่วงล่างด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link ซึ่งในส่วนของช่วงล่างสำหรับ Leapmotor Lafa ไฟว์ นะครับ ก็อาจจะมีการเซตจากทาง Maserati เช่นเดียวกับ Leapmotor บี สิบ ซึ่งเป็นการใช้เครื่อง Simulate เช่นเดียวกัน แต่อาจจะเซตมาเพื่อการขับที่สนุกสนานมากกว่า Leapmotor บี สิบ นะครับ ใช้ยางหน้าแคบหลังกว้างเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะของล้อทั้ง สี่ ขณะเข้าโค้ง รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เมตร ในส่วนของราคาสำหรับ Leapmotor Lafa ไฟว์ ซึ่งมากับ ห้า รุ่นย่อยนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่วิ่งได้ ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ไปจนถึงรุ่นที่วิ่งได้ หกร้อยห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อย หยวน ไปจนถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หยวน ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท ไปจนถึง ห้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบวกลบนะครับ ซึ่งด้วยสเปคนี้ราคานี้ก็มีลุ้นว่าจะเข้ามาไทยสูงพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็น่าจะมีการจำหน่ายผ่าน dealer จากพระนครยนตรการ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed Where I come from, NEOTECH_THAILAND.